สวัสดีครับทุกคนผมเต้นะครับ ในวันนี้ผมก็มีเค้กธรรมดานะครับผมกับเค้กไอติมนะก็ใช่แล้วครับในวันนี้นะเดี๋ยวเราจะมาดูความแตกต่างกันสิครับว่าระหว่างเค้กธรรมดานะกับเค้กไอติมนะครับจะแตกต่างกันอย่างไรบ้าง อันดับแรกนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆกันก่อนเลยนะครับเค้กธรรมดานะครับทุกคนมันจะไม่มีไอเย็นเกาะนะครับส่วนเค้กไอติมนะก็จะมีไอเย็นเกาะอยู่ตามลูกเชอร์รี่นะครับผมนะก็โอเคไหมดูจากภายนอกอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับโอเคครับอันดับแรกนะเดี๋ยวเรามาทำการผ่าเค้กธรรมดากันก่อนเลยนะครับดูซิว่าข้างในเขาจะมีอะไรให้เราบ้างนะครับผมโอเคมาทำการผ่าเลยแล้วกันนะ นี่โอเคค่อยๆตัดลงไปเลยครับเรียบร้อยนะฮะเค้กธรรมดานะครับผมอันนี้แล้วเราถัดไปครับเป็นเค้กไอติมกันนะครับทุกคนโอเคเอามีดเล่มเดิมขึ้นมาอ่าจากนั้นก็ปาดลงไปเลยครับ โหรู้สึกว่าไอติมจะปาดยากกว่านะครับทุกคนเพราะข้างในมันแข็งไงมันเป็นไอติมนะครับโอเคเรียบร้อยนะฮะเค้กไอติมนะครับผมไหนดูซิเจ้าเค้กธรรมดากับเจ้าเค้กไอติมจะต่างกันอย่างไรบ้างโอเคครับทุกคนจากนั้นผมก็จะช้อนขึ้นมา เค้กธรรมดานะครับทุกคนผมมองดูแล้วนะก็รู้สึกว่าขนมปังนะครับจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะส่วนครีมนะครับจะอยู่ที่ประมาณอ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของทั้งหมดนะส่วนเค้กไอติมครับอ่าขนมปังน่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็มีครีมอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นไอติมหมดเลยนะครับเจ้าจะรสชาติเป็นยังไงอ่าอันดับแรกนะครับเรามาเปิดฉากด้วยลูกเชอรี่ของเขาทั้งสองคนเลยไหมอ่าลองกินดูนะ อืมอืมอืมเชอรี่ก็เป็นหวานนะครับทุกคนโอเคลองเชอรี่ของที่เค้กที่เป็นไอติมนะฮะ รู้สึกว่าเชอรี่ของเค้กธรรมดานะฮะมันจะหวานเฉยๆนะครับแต่ว่าของเค้กไอติมนะมันจะมีความหวานและมีความหอมด้วยครับโอเคลองตักกินดูนะครับทุกคนนะโอเคกินดูกันเลยดูซิว่าจะเป็นยังไงเค้กธรรมดาก่อนนะครับ อ่าแล้วก็ขอคำใหญ่ๆครับรอบนี้ อ๋อ โอเครสชาติของเค้กธรรมดานะฮะผมรู้สึกถึงรสชาติของครีมเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ก็แน่นอนแหละว่าขนมปังมันมีเยอะกว่าครีมนะแต่ว่าผมทำไมถึงรับรู้รสชาติของครีมเป็นส่วนใหญ่นั่นแหละครับเพราะว่าผมคิดว่าขนมปังนะคือแบบมันเป็นขนมปังฟูๆอะครับคือมันเนื้อมันไม่ไม่ได้อัดแน่นอะไรเท่าไหร่นะแต่ว่าเนื้อของครีมครับมันอัดแน่นมาเลยนะครับทุกคนก็คือแบบแบบละลายในปากเต็มเลยโอเคมาลองดูเค้กไอติมกันบ้างครับดูซิว่าจะเป็นยังไงนะฮะคำแรกโอเคตัดตรงๆเลยนะแบบนี้เลยฮะโอเคลองดูนะครับอ่ะ โอเคอีกคำนะฮะอีกคำเพื่อความชัวร์ครับโอเคตักขึ้นมานะครับเรียบร้อย ปิดตัว อืมอืมโอเคเค้กไอติมที่ผมกินไปนะครับผมแบบแทบไม่รู้สึกถึงรสครีมเลยนะครับทุกคนแล้วก็ได้รสขนมปังนิดหน่อยนะแต่ส่วนมากแล้วนะฮะผมจะรู้สึกถึงไอติมนะครับก็แน่นอนเป็นเค้กไอติมแต่กลับกันครับเค้กธรรมดานะฮะผมจะรู้สึกถึงเนื้อครีมที่เยอะเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าอันนี้ผมแทบไม่รู้สึกถึงเนื้อครีมเลยแต่เป็นรู้สึกถึงเนื้อไอติมแทนนะครับผมการเอาไปแกล้งเพื่อนนะก็คือแบบนี้ การเอาไปแกล้งเพื่อนเวลาไปใส่หน้าเพื่อนแบบนี้นะครับมันจะนิ่มแล้วก็นุ่มมากแต่ถ้าเป็นเค้กไอติมนะโอ้โหมันค่อนข้างที่จะแบบแต่มันก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าหน้าเพื่อนของเรานี่แบบจะแสบแล้วก็เย็นมากๆเลยนะครับทุกคนที่ผมรู้สึกตอนนี้อ้อแสบแล้วก็เย็นมากในขอลองอีกทีสิอันนี้เค้กธรรมดานะครับอันนี้เค้กไอติมไปดูกันพร้อมกันเลยรอบนี้โอ้โห โอ้โห ทุกคนครับโอ้แสบแสบแสบเค้กไอติมนี่รีบเอาออกเลยนะฮะแต่ว่าเค้กธรรมดานะครับก็โอเคก็สรุปนะครับเอามาป้ายหน้าพร้อมกันแล้วผมคิดว่าเค้กธรรมดานะฮะจะดีกว่าถ้าเอาไปแกล้งเพื่อนดูสิครับด้านที่ผมเอาเค้กธรรมดาไปแปะหน้านะผมยังลืมตาได้อยู่นะฮะแต่ด้านที่ผมเอาเค้กไอติมมาแปะหน้านะครับยังลืมตาไม่ได้เลยนะฮะกลัวแสบตานะครับผมเพราะว่าแบบไอติมมันโดนหน้าเราไงแล้วมันแบบละลายกลายเป็นน้ำนะฮะก็คือแบบโอ้โหถ้าลืมตานี่แบบน้ำไอติมเข้าตาแน่นอนนะครับโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับการลงทุนเอาเค้กมาใส่หน้าตัวเองด้วยนะฮะกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันเจอกันโอ้โหเปื้อนหมดเลย